สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ DIY KASET นะครับอยู่ที่โคกหนองนาเช่นเคยครับ เช้าวันนี้เราจะมาแนะนำท่านเรื่องของการใช้จักรยานน้ำออกกำลังกายที่โคกหนองนานะครับ อ่าสำหรับแบบนี้นะครับ อ่า อี พี ที่แล้วเราแนะนำจักรยานน้ำคันสีเหลือง ซึ่งเป็นอ่าจักรยานน้ำแบบปั่นออกกำลังกายแต่ถอยหลังไม่ได้นะครับ แต่แบบนี้นะครับเป็นจักรยานน้ำที่สามารถปั่นถอยหลังได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าสามารถปั่นถอยหลังได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ ด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ระบบกลไกของเขาก็จะไม่เหมือนกับรุ่นคันสีเหลืองนะครับ คันสีเหลืองเนี่ย ระบบตรงนี้นะครับก็จะมาหมุนที่ล้อ พอล้อหมุนก็ก็จะหมุนนะครับ แต่อันนี้เราจะใช้โซ่ นี่นะครับ ก็จะเป็นโซ่นะครับคล้องมาที่เฟือง นะครับ มาที่เฟือง แล้วก็พอเฟืองตัวนี้หมุนใบพัดใบพัดก็จะหมุนแต่ถ้าเราปั่นถอยหลัง นะครับใบพัดก็จะหมุนตามเพราะว่าโซ่มันดึงนะครับแต่ไอ้คันสีเหลืองเนี่ยที่ อี พี ที่แล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือน นะครับ เป็นลูก นะครับไอตัวไอแผ่นนะครับ มายึดตรงนี้นะครับ เป็นลูกลูกล้อนะครับ มาติดกับล้อ พอล้อหมุนก็จะหมุนแต่ถอยหลังไม่ได้ แต่รุ่นนี้นะครับสามารถถอยหลังได้นะครับ แต่ก็จะหนักกว่านะครับ แบบคันสีเหลืองนิดนึง นะครับ แต่ใบพัดเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็ปั่นได้ไวกว่า เดี๋ยวผมจะสาธิตปั่นให้ดูนะครับ เราสามารถปั่นลงไปแล้วก็สามารถเดินหน้าถอยหลังโค้งได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมี ไอ้นี้ครับตัวบังคับเลี้ยวนะครับ บังคับเลี้ยวแล้วก็ อันนี้เหล็กนะครับ เหล็กยึดกับ ทุ่นนะครับ เหล็กยึดกับทุ่นนี่นะครับสองชิ้น อ่าสองชิ้นแล้วก็จะเป็น นะครับ อันนี้ตัวที่สวมเข้าไปนะครับ กับจักรยานอย่างนี้นะครับ สวมอย่างนี้ อ่านะครับ สวมจักรยานอย่างนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะใส่ อ่านะครับ ใส่บังคับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตการสูบลมแล้วก็ประกอบข้างหน้าข้างหลังให้ดู แล้วก็ลงไปปั่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเราสามารถเดินหน้าถอยหลังนะครับ โค้งไปมาได้นะครับ แบบนี้เราสามารถโค้งได้อ่าถอยหลังได้นะครับ ถอยหลังได้ด้วย เดี๋ยวมาดูการสาธิตการประกอบกันนะครับ เราก็จะเริ่มที่การสูบลมนะครับ สูบลมให้เต็มแล้วก็ให้ตึงทั้งสองข้างของทุ่นทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็ประกอบทุ่นเข้ากับ นะครับล้อด้านหลัง นะครับ ประกอบทุ่นกับล้อด้านหลัง พอประกอบทุ่นด้านหลังเสร็จก็มาประกอบ อ่าที่ด้านหน้านะครับ ประกอบทุ่นเข้ากับล้อจักรยาน แล้วก็ประกอบนะครับใบบังคับเลี้ยว หลังจากนั้นก็ลงน้ำลงไปปั่น นะครับ เราปั่นไปทั้งด้านหน้า และก็ถอยหลังได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ <laughs>